กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อกับผมแชมป์พีรพลครับ คุณผู้ชมสามารถจะติดตามแล้วก็ติดต่อรายการของเราผ่านทั้งโลกโซเชียลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram แล้วก็ Twitter ข้างล่างนี้นะครับ ส่วนคุณผู้ชมชอบช่วงไหนเป็นพิเศษ อยากจะเข้าไปชมย้อนหลังหรือว่าชมซ้ำ Like Share everything ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับใน YouTube Champ Channel เมื่อกี้นี้คุณผู้ชมครับ ผมได้เกริ่นไปแล้วนะครับว่าสงครามระหว่างเลโอเนลเมสซี่ซูเปอร์สตาร์กองหน้าอาร์เจนตินา ของบาร์เซโลนาแล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดซึ่งเป็นสุดยอดซูเปอร์สตาร์โปรตุเกสของเรอัลมาดริดแข่งกันตลอดเกิดมาเพื่อแข่งกัน โรนัลโดเขาเปิดตัวไปแล้วเขามีโรงแรมเป็นของเขาเองฉะนั้นเลโอเนลเมสซี่บอกว่าโอเค ตอนนี้มันคือการแข่งกันเล่น โรงแรม
คำถามโลกแตก ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน เมสซี่กับโรนัลโดใครเก่งกว่าใคร ซึ่งก็ยังเป็นคำถามซึ่งไร้คำตอบกับการเปรียบเทียบของลิโอเนล เมสซี่ ตัวพ่อกัปตันทีมชาติอาร์เจนตินากองหน้าวัย 30 ปี จากบาร์เซโลนาที่ซัดไปแล้วเกือบ 600 ประตู ทั้งในสโมสรและทีมชาติ บวกกับการคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมไปถึง 5 สมัย และคริสเตียโน โรนัลโด กองหน้ากัปตันทีมชาติโปรตุเกสตัวพ่อวัย 32 ปี จากเรอัลมาดริดที่กระหน่ำไปกว่า 600 ประตู พร้อมคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมมาแล้วอีก 4 สมัย และยังเป็นกำลังหลักที่ทำให้ทีมชาติโปรตุเกสคว้าแชมป์ยูโร 2016 เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์อีกด้วย ซึ่งตอนนี้ตัวพ่อชาวโปรตุเกสคริสเตียโน โรนัลโดได้นำเมสซี่ตัวพ่อจากอาร์เจนตินาไปแล้วหนึ่งเรื่อง นั่นก็คือเรื่องธุรกิจ เพราะโรนัลโดได้ลงทุนทั้งในธุรกิจเรื่องแฟชั่น น้ำหอม และโรงแรม แต่ตัวพ่อจากอาร์เจนตินาก็ไม่ยอมน้อยหน้า เพราะล่าสุดเมสซี่เพิ่งซื้อโรงแรมในเมืองซิตเจสที่ห่างจากเมืองบาร์เซโลนาไปประมาณ 30 กิโล ด้วยมูลค่ากว่า 1,000 ล้านบาท แข่งกันทุกเรื่องจริง ๆ